สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ พบกันอีกเช่นเคยในช่อง YouTube ของเราหมอทิพย์ปณิชา วันนี้แม่หมอมาอัดคลิป Pick a Deck นะคะเพื่อนๆในหัวข้อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต้องการแนะนำอะไรกับคุณในเรื่องของความรักนะคะ คลิปนี้ก็จะมีให้เลือกทั้งหมด 3 เด็กด้วยกันนะคะ เริ่มจากเด็กที่ 1 เป็นพลังงานหมายเลข 3 เด็กที่ 2 พลังงานหมายเลข 4 และเด็กที่ 3 พลังงานหมายเลข 5 กติกาเหมือนเดิมสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้ เลือกเด็กที่ดึงดูดใจเรานะคะเพื่อนๆนะ เด็กที่ 1 เด็กที่ 2 และเด็กที่ 3 เมื่อเพื่อนๆเลือกได้แล้วแม่หมอขออ่านพลังงานหน้าไพ่เด็กที่ 1 พลังงานหมายเลข 3 เป็นกองการ์ดกองแรก เชิญรับชมรับฟังได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆที่เลือกเด็กที่ 1 นะคะ พลังงานหมายเลข 3 แม่หมอขออนุญาตนะคะ เปิดพลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยไพ่องค์พระพิฆเนศก่อนนะคะเพื่อนๆเนาะดูซิว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต้องการสื่อสารเรื่องใดกับคุณนะคะ ในเรื่องของความรักนะคะเพื่อนๆเนาะก็จะสื่อสารเรื่องใดนะคะ ในเรื่องของความรักกับคุณนะคะสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้นะวันนี้เป็นวันพระนะคะเพื่อนนะแม่หมออัดคลิปนี้เป็นวันพระนะคะเพื่อนๆเนาะแรม8ค่ำเดือน8นะคะนะวันพระหลังจากเข้าพรรษานะคะเพื่อนๆขออนุญาตองค์ครูบาอาจารย์ประจำตัวเพื่อนในการเปิดพลังงานหน้าไพ่องค์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวเพื่อนในการเปิดพลังงานหน้าไพ่นะคะ ดูซิว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต้องการแนะนำอะไรกับคุณในเรื่องของความรักนะคะเพื่อนๆเนาะใบแรกนะคะไพ่ของ Inner Noic นะคะเพื่อนๆเนาะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต้องการแนะนำกับเพื่อนๆว่า ในเรื่องของความรักนะคะ ถ้าท่านใดที่มีปัญหาเรื่องของความรักณตอนนี้ บางท่านสามารถเยียวยาตนเองได้แล้วนะคะเนาะเหมือนคนที่ปลงได้ในบางส่วนนะในเรื่องของความรักถ้ามันต้องอยู่กับความทุกข์ความเจ็บปวดนะแล้วความทุกข์ความเจ็บปวดนั้นค่อนข้างยาวนานเพื่อนๆไพ่ใบนี้บ่งบอกว่าคนที่เลือกกลุ่มนี้นะคะ ส่วนมากนะคุณจะหันหน้าเข้าทางธรรม บางท่านก็ปลีกวิเวกนะคะ เหมือนคนเก็บตัวแม่หมอต้องว่าแบบนี้นะคะไม่ว่านะเก็บตัวในลักษณะที่นี้คืออาจจะ นั่งสมาธิหรืออาจจะปลีกวิเวกในลักษณะที่นุ่งขาวห่มขาวไปเลยก็เป็นไปได้ หรืออีกในหนึ่งคือจิตใจใฝ่ธรรมะนะคะ ชอบอยู่สันโดษชอบอยู่เงียบๆนะ ถ้าตอนนี้คุณยังเป็นลักษณะที่แม่หมอบอกไม่ได้ในอนาคตนะคะ คุณอาจจะมีแนวคิดหรือความคิดไว้ว่า อยากจะมีที่ที่มันสงบ อยากจะมีที่ที่มันพักผ่อนหย่อนใจ ความทุกข์ในเรื่องของความรักที่ยาวนานนะคะ ความ เจ็บปวดสิ่งที่เรา ไม่สมหวังในเรื่องของความรักต่างๆเนี่ยมันเหมือนอุปสรรคนะคะ ที่ทำให้ชีวิตของเราเนี่ย ขาดความสุข แต่ว่าเราก็สามารถที่จะปลดปล่อยหรือว่าปล่อยวางได้ในบางส่วนนะคะสำหรับเพื่อนๆกลุ่มนี้ขอดูไพ่ต่อไปนะคะ ในเรื่องของความรักสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต้องการแนะนำว่าอย่างไร หมายเลข9นะคะเพื่อนๆเนาะConservation นะคะ แม่หมอคิดว่า เพื่อนๆที่เลือกกลุ่มนี้นะคะ โดยส่วนตัวแล้วคุณเป็นคนชอบศึกษาหาความรู้ และก็เป็นคนใฝ่รู้นะคะ ภาพนี้จะเป็นภาพของ พระพิฆเนศนะคะกำลังอ่านหนังสือให้เจ้าหนูอสิกะฟังนะคะเพื่อนๆเนาะดังนั้นนะคะคุณจึงเป็นคนที่ชอบศึกษาหาความรู้ชอบเรียนรู้แล้วก็ชอบเผื่อแผ่ด้วยนะคะเนาะเป็นคนที่ขยันถ้าเป็นในเรื่องของ การศึกษาเพื่อจะ ฝึกฝนตัวตนนะจะดีมากๆนะคะเนาะหรือถ้าทำงานสิ่งใดไว้ก็ สามารถเรียนรู้เพิ่มเติมแล้วชีวิตของคุณเนี่ยจะประสบความสำเร็จนะคุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดูแลชั้นสูง ดังนั้นเพื่อนๆกลุ่มนี้ค่อนข้างอาจจะมีคู่ครองยากก็เป็นไปได้นะเพราะว่าดวงชะตาชีวิตกำหนดมาให้แล้วว่าคุณต้องเป็นคนในทางธรรมเป็นคนที่คอยช่วยเหลือผู้อื่นถ้าอยู่ในกลุ่มกรุ๊ปเลือดก็จะเน้นเป็นกลุ่ม เลือดกรุ๊ปโอเป็นหลักนะคะนะ FC ที่น่ารักของแม่หมอนะ อาจจะไม่ตรงก็ได้นะคะแต่ว่าแม่หมอ แนะนำนะเพียงบางส่วนเท่านั้นนะคะเพื่อนๆ ไปสุดท้ายจากไพ่ของ พระพิฆเนศ หมายเลขที่20นะคะเพื่อนๆเนาะหมายเลขที่20 perception นะคะ ต้องบอกว่า เพื่อนๆกลุ่มนี้คุณจะเป็นคนที่สามารถหลุดพ้นในสิ่งต่างๆได้นะคุณล่องลอยอยู่เหนืออวกาศนะคะเพื่อนๆนะกลุ่มนี้นะคุณจะเป็นคนที่มองเหตุการณ์ต่างๆออกในเรื่องของความรัก แล้วคุณก็สามารถอยู่เหนือชนะปัญหาในเรื่องของความรักได้เก่งมากๆนะคะเพื่อนๆกลุ่มนี้นะคุณเป็นคนที่สามารถที่จะปล่อยวางอะไรได้แล้วนะเป็นคนที่ในตายังรู้ ขออภัยนะคะเพื่อนๆเนาะเสียงแม่หมอค่อนข้างแหบแห้งมากๆนะก็ขออภัยด้วยนะคะ ในการอัดคลิปแต่ละครั้ง เขาบอกว่าคุณเป็นคนที่สามารถที่จะเทคตัวหรือว่าสามารถที่จะ ล่องลอยในอวกาศนะคะที่มัน มีสิ่งอะไรที่มันไม่ดีแต่คุณก็สามารถที่จะเอาชนะปัญหาได้ด้วยตัวของคุณเองนะคะแม่หมอต้องบอกแบบนี้นะ สำหรับ พลังงานต่อไปนะคะจากไพ่ของ ทารอตจะต้องการแนะนำอะไรนะคะกลุ่มนี้จะเป็นไพ่ของ Golden Tarot นะคะเพื่อนๆเนาะต้องการแนะนำอะไรเพิ่มเติมในเรื่องของความรักแม่หมอขอเปิดพลังงานหน้าไพ่เพิ่มนะคะเพื่อนๆ ในเรื่องของความรักสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต้องการแนะนำอะไรเพิ่มเติมกับเพื่อนๆกลุ่มนี้นะคะ สิ่งใดที่ไม่ดีต่อใจถือว่าฟังสนุกสนุกจากแม่หมอเพื่อเป็นการเปิดพลังงานหน้าไพ่โดยรวมอาจจะเกิดขึ้นหรือไม่เกิดกับใครเลยก็ได้นะคะเพื่อนๆเนาะ8ถ้วยนะคะ ตามด้วย3ไม้เท้า และ The Magician ตามด้วยไพ่ของ The Lover ต้องบอกว่าเพื่อนๆกลุ่มนี้นะคะเนาะ สิ่งใดก็แล้วแต่ที่คุณไม่ได้รับความเป็นธรรมในเรื่องของความรักนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่าง จะดีขึ้น นะคนที่มีปัญหาในเรื่องของความรักนะคะนะเขาบอกว่าคุณเป็นคนฉลาด The Magician ผู้อย่างรู้ฟ้าดินนะคะเพื่อนๆนะคุณสามารถปรับตัวเองได้เอาตัวรอดได้ในทุกสิ่งนะความรักที่มันยังไม่มั่นคงไม่เป็นสีไม้เท้าได้แค่3ไม้เท้านะ คุณจะสมหวังคนที่คุณเลิกราหรือตัดจบหันหลังจากกันไปมีโอกาสที่จะยูเทิร์นกลับมานะคะเพื่อนๆเนาะ แล้วก็คุณจะได้เจอคนรักที่ถูกใจคนรักที่เรียกว่าคู่ The Lover นะสำหรับเพื่อนๆที่มีประเด็นมีปัญหานะคะคุณมีโอกาสที่จะได้เจอคู่ครองที่ถูกใจนะแต่ว่าสิ่งที่ผ่านมาถ้ามันมีปัญหาที่ต้องเลิกราหรือตัดจบหันหลังจากกัน อาจจะหันหลังจากกันด้วยประเด็นที่ว่าเขาอาจจะมีคนอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องในเรื่องของความรักเพราะคู่ The Lover คือคู่ที่ต้องเจอปัญหาในเรื่องของรักสามเศร้าเราสามคนหรือมือที่สามหรือมีตัวเลือกเข้ามาในชีวิตเยอะนะคะแต่คุณจะเอาชนะเหนือปัญหานั้นได้มองสถานการณ์ความรักออกมองสถานการณ์แบบปรงๆนะแล้วดวงชะตาชีวิตก็จะนำพาคนที่รักคุณจริงๆกลับมาเป็นคู่ชีวิตของคุณอีกครั้งหนึ่งดีใจด้วยนะคะ FC ที่น่ารักของแม่หมอที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้แล้วเลือกเด็กนี้นะคะเพื่อนๆเนาะคนคนนี้ที่จะเข้ามาในชีวิตนะคะถ้าเป็นคนใหม่เลยก็จะเป็นชาวธาตุไฟนะคะเมษสิงห์ธนูรวมถึงชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก สำหรับเพื่อนๆนะคะนะที่เข้ามาดูดวงนะก็ขอบคุณนะคะเป็นการส่วนตัวกับแม่หมอทุกๆ ครั้งอาจจะตอบช้าบ้าง ดูกลับไปช้าบ้างก็ขออภัยด้วยนะขอบคุณนะคะที่ให้ ความสนใจนะคะในการติดต่อมาดูดวงเป็นการส่วนตัวกับแม่หมอตลอดขอบคุณนะคะสำหรับคำแนะนำเพิ่มเติมนะคะ จากไพ่ของ Whisper of Love นะคะต้องการเพิ่มเติมอะไรกับเพื่อนกลุ่มนี้นะแม่หมอต้องขอพลังงานเพิ่มนะคะเนาะ การอ่านพลังงานหน้าไพ่แม่หมอต้องขอบอกนะคะบางครั้งเนี่ยมันไม่เกิดขึ้นจริงนะคะแต่ว่าเราอ่านเพียงหน้าไพ่ด้วยแรงจิตอธิษฐานของเพื่อนๆที่เลือกในแต่ละกลุ่มนะคะแล้วก็ด้วยการอ่านพลังงานหน้าไพ่ผ่านจากแม่หมอนะ แม่หมออยากจะผลิต <laughs> แล้วก็ คิดค้นพลังงานหน้าไพ่เองนะ ด้วยศาสตร์หน้าไพ่เนี่ยแม่หมอคิดว่านะมันสามารถเขียนในรูปแบบใดๆก็ได้หรือวาดในรูปแบบใดๆก็ได้ แล้วเราก็ จับออกมาพลังงานนั้นมันก็เกิดจากการที่เรานะสัมผัสนะ ให้แม่หมอพร้อมก่อนนะคะเนาะมันมีความคิดในรูปแบบหลายๆงานนะซึ่งแม่หมออาจจะทำงานในหลายๆด้านแล้วมันก็ยังไม่เป็นผลสำเร็จหรือว่าเก่งสุดใน หลายๆด้านนะแต่ก็พยายามนะคะหาเวลาเนื่องจากเวลาไม่มีจริงๆนะคะเพื่อนเนาะ คุณได้ไพ่ของ หมายเลขที่27นะคะ พลังงานตัวนี้บอกว่านะคุณจะได้เจอคนที่ใช่จริงๆคนที่คุณกับเขาเนี่ยมันมีเซนส์ที่ผูกพันนะเซนส์ของคุณเนี่ยสามารถสัมผัสได้ในเรื่องของ ความคิดในเรื่องของความรักบางท่านเพื่อนๆกลุ่มนี้คุณอ่านใจคนออกนะคะเพื่อนๆเนาะ และใบต่อไป ไพ่ของความคิด นะคะคุณจะเจอคนที่คุณเคยรู้จักในสมัยเด็กๆก็ได้นะได้วนกลับมาอีกหรือเป็นคนรักเก่าคนรักเดิมนะกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะคะเพื่อนๆในเรื่องของความรัก และใบนี้ Ask for help นะคะเพื่อนๆเนาะเขาบอกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ย เขาบอกว่า คุณชอบสิ่งใดนะคุณต้องการสิ่งใด นะ ใจของคุณเรียกร้องอะไรอยู่นะคุณถามหาสิ่งใดคุณจะได้สิ่งนั้นนะคะดีใจด้วยนะ FC ที่น่ารักของแม่หมอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยคุณแล้วนะคะขอให้คุณเจอคนที่ใช่ขอให้คุณ เจอคนที่ตอบโจทย์ในเรื่องของความรักของคุณด้วยเถิดนะคะวันนี้แม่หมอจบคลิปพลังงานหมายเลขที่3กองกัดกองที่1แต่เพียงเท่านี้นะคะวันนี้บ๊ายบายนะพบกับกองที่2หมายเลขที่4ต่อไปได้เลยค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆที่เลือกกรุ๊ปที่ 2 นะคะ พลังงานหมายเลข 4 นะคะ ในหัวข้อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต้องการแนะนำอะไรกับคุณในเรื่องของความรักนะคะนะแม่หมอขอใช้ไพ่ขององค์พระพิฆเนศนะคะ ในการเปิดพลังงานหน้าไพ่ของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก่อนนะคะ ตามด้วยไพ่ของ กาแล็กซี่แห่งดวงดาวแล้วกันนะคะนะเดี๋ยวนะเป็นไพ่ทารอตเดี๋ยวแม่หมอจะอ่านทีหลังนะคะเพื่อนเนาะ ขออนุญาตองค์ครูบาอาจารย์ประจำตัวเพื่อนในการเปิดพลังงานหน้าไพ่นะคะ ขออนุญาตสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวเพื่อนในการเปิดพลังงานหน้าไพ่สิ่งใดที่ไม่ดีต่อใจถือว่าฟังสนุกสนุกจากแม่หมอ เพราะเป็นการอ่านพลังงานหน้าไพ่โดยรวมนะคะเพื่อนๆเนาะ ใบแรก ไพ่จากองค์พระพิฆเนศต้องการแนะนำอะไรนะคะ Crush นะคะหมายเลขที่ 50 นะ ตามด้วย Generosity หมายเลขที่ 10 นะคะเพื่อนๆเนาะ แล้วก็ Spiritual Plastic ต้องบอกว่าเพื่อนๆกลุ่มนี้นะคะ ความรักของคุณเนี่ย บางท่านบางคู่บางกรณีอาจจะมีอีโก้ต่อกันนะคะไพ่ของครัสนะหมายถึงการที่ คุณกับเขาเนี่ยอาจจะมีการไขว้กันเกิดขึ้น ทะเลาะเข้าใจผิดนะคะและไม่ยอมกันนะต่างฝ่ายต่างถือดี มีอาวุธครบมือต้องบอกแบบนั้นนะคะเนาะไพ่นี้จะเป็นไพ่ขององค์พระพิฆเนศนั่งอยู่บน เจ้าสิงโตตัวนี้นะคะเพื่อนๆเนาะ การควบคุมอะไรที่มันยากนะคะ แล้วก็ต่างฝ่ายต่าง ฤทธิ์เยอะแม่หมอต้องบอกแบบนี้นะคะเนาะ สถานการณ์นี้ไพ่ของหมายเลข10นะคะ ไพ่องค์พระพิฆเนศบอกว่า คุณต้องมีการให้อภัยซึ่งกันและกัน มีความเมตตานะ ภาพนี้จะเป็นภาพขององค์พระพิฆเนศที่กำลังหยิบยื่นอาหารนะให้แก่เจ้าหนูอสิกะนะคะ เพื่อนๆเนาะ ความเมตตา เอื้ออาทรรักกันด้วยความเมตตานะ ถ้าเกิดขึ้นทุกสิ่งทุกอย่างก็จะลดลงปัญหาที่เกิดขึ้นนะคะ และใบสุดท้ายหมายเลขที่ 19 นะคะ ไพ่ของ ใบนี้จะเป็นของ สิ่งศักดิ์สิทธิ์แนะนำว่านะคะ กรณีที่คุณรักกันเนี่ย ตอนนี้บางคู่บางกรณีนะคะ อาจจะ เหมือนมันขาดความโรแมนติกเพื่อนๆมันไม่มีความโรแมนติกนะคะ เนื่องจากงานเยอะนะคะ อาจจะมีงานที่เราต้องทำให้มันสำเร็จก่อนสู่เป้าหมาย สร้างตัวตนสร้างความสำเร็จให้ตัวตนของเราก่อนเนาะแล้วทีนี้พอมันมีปัญหามีประเด็นกันเกิดขึ้น ต่างฝ่ายต่างทำงาน ต่างฝ่ายต่างมีอีโก้นะมันก็นะหันหลังให้กันนะไม่ยอมพูดนะแม่หมอคิดว่ามันต้องใช้ความเมตตาต่อกันนะคะเพื่อนๆเนาะถึงจะเดินหน้าต่อไปได้นะแม่หมอขอดูไพ่จาก ทารอตนะคะ หรือพลังงานจากกาแล็กซี่ดวงดาวสำหรับนี้นะคะ ต้องการแนะนำอะไรกับเพื่อนๆกลุ่มนี้นะคะ ความรักของคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต้องการแนะนำอะไรนะคะ คลิปนี้แม่หมออัดในวันพระนะคะวันนี้นะคะเพื่อนๆเนาะ ใบแรก สามดาบนะคะเพื่อนๆ ตามด้วยไพ่ของ Six of Cups 6ถ้วย The Star แล้วก็ Knight of Swords 9 ดาบ ต้องบอกว่าเพื่อนๆกลุ่มนี้ถ้ามีประเด็นปัญหารักสามเศร้าเรา3คน หรือบุคคลที่3นะคะ ขออภัยนะคะนะก็ขยับนะคะเพื่อนๆเนาะ คนเก่าคนเดิมคนที่คุณเคยรู้จักจะกลับมานะคะเพื่อนเนาะคนที่มีประเด็นกับคุณนะ ตอนนี้ถ้าคุณทุกข์ใจเจ็บปวดใจหรือเครียดกับใครอยู่ คนคนนี้จะกลับมานะคะเพื่อนเนาะแล้วการกลับมาครั้งนี้คุณต้องให้อภัยเขาด้วยนะ ถ้าให้อภัยแล้วความสัมพันธ์ครั้งนี้จะเดินหน้าต่อไปได้ ให้ด้วยความเมตตาหรือคบกันด้วยความเห็นอกเห็นใจจะเดินหน้าต่อไปได้นะคะเพื่อนๆเนาะลดอีโก้ลงนั่นเองนะคนคนนี้อาจจะเป็นคนเก่าคนเดิมที่คุณเคยสานสัมพันธ์มาก่อนคบกันในสมัยเด็กสมัยประถม สมัยที่เรียกว่ารัก puppy love หรือคนคนนี้เป็นคนเก่าที่คุณเพิ่งเลิกราตัดจบไม่นาน แล้วเขากลับมานะคะ คนคนนี้เป็นคนหน้าตาดีเพื่อนๆเป็นคนมีชื่อเสียงก็ได้ เป็นคนที่อยู่ในแวดวงบันเทิงก็ได้ทำงานที่เกี่ยวข้องกับผู้คนมากมายเนาะเป็นคน ที่มี คำพูดคำจาดี เป็นคนที่น่ารักใสๆนะ เป็นคนที่ใครๆก็อยากเข้าหาก็เป็นไปได้ ทำงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของกาพย์กลอนบทกวี ความสุนทรีต่างๆ อาจจะรักในธรรมชาติรักในเสียงเพลงด้วยก็ได้นะคะ คนคนนี้เนาะ แม่หมอขอดูซิว่า ไพ่จาก Whisper of Love ต้องการแนะนำอะไรเพิ่มเติม ขอพลังงานจาก Whisper of Love นะคะ ต้องการแนะนำอะไรเพิ่มเติมนะคะเพื่อนๆนะ แต่คนกลุ่มนี้จะอยู่ในกลุ่มของชาวธาตุลมนะคะ ที่โดดเด่นนะ เมถุนตุลกุม ชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกนะคะเพื่อนๆเนาะได้นะคะ คนคนนี้เนาะ ขอดูพลังงานจากไพ่ Whisper of Love เพิ่มเติมนะคะเพื่อนๆ ต้องการแนะนำอะไรกับเพื่อนๆกลุ่มนี้ You are limited ต้องบอกว่าเพื่อนๆกลุ่มนี้คุณเป็นคนมีความมั่นใจ คุณอยากได้สิ่งใดสิ่งนั้นจะกลับมาสู่คุณเสมอ นะคะ คุณอยากได้อะไรวาง pattern วางแบบฟอร์มไว้เลยเพื่อนๆนะ คุณจะได้รับสิ่งนั้นตอบโจทย์นะคะนะเพื่อนๆเนาะดีใจด้วยนะคะเพื่อนๆเนาะคุณเป็นคนเก่ง คุณเป็นคนเจ๋งมีความสามารถต้องบอกแบบนี้นะ คุณอยากได้สิ่งใดวางกรอบวางรูปแบบไว้เลยนะคะเพื่อนๆเนาะ ตามด้วยหมายเลขที่6 Be willing to express love เขาบอกว่าความรักครั้งนี้ปลอดภัยที่จะรักนะ คุณอยากได้สิ่งใด คุณจะได้สิ่งนั้นนะคะเพื่อนๆเนาะวาดหวังสิ่งใดไว้ มี pattern สิ่งใดไว้ คุณจะได้สิ่งนั้นนะคะเพื่อนๆเนาะและใบสุดท้าย ใบสุดท้ายตอกย้ำนะคะเพื่อนๆเนาะ relationships pattern จริงๆนะคะเพื่อนๆเนาะเขาบอกว่าความรักครั้งนี้ถ้าคุณวางแบบไว้ยังไง อยากได้คนดี อยากได้คนที่มีศีลเสมอกัน อยากได้คนที่เข้ามาอุปถัมภ์ค้ำชูคุณ คุณจะได้สิ่งนั้นนะคะเพื่อนๆเนาะถามใจตนเอง ถามความรู้สึกตนเองนะ คุณเป็นคนเก่ง คุณเป็นคนมีความสามารถ คุณอยากได้สิ่งใด คุณจะได้สิ่งนั้นในเรื่องของความรักนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์แนะนำคุณนะ แต่ต้องใช้ความเมตตานำทางความรักด้วยนะคะเพื่อนๆเนาะ หากมีอีโก้หากไขว้กันลดลงนะคะเพื่อนๆเนาะ วันนี้แม่หมอขอบคุณทุกการกดไลค์กด Subscribe นะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกๆการติดตาม ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ รวมถึงขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ที่เข้ามาดูดวงส่วนตัวผ่านช่องทาง Facebook by ปณิชาด้วยนะคะ แม่หมอยังไม่มีช่องทางอื่นเนื่องจากงานเยอะจริงๆนะคะ แล้วก็ทำงานหลากหลายหน้าที่เนาะ แต่ถ้าเมื่อไหร่แม่หมอพร้อมก็จะมีช่องไลน์ให้นะคะนะเพื่อนๆนะ วันนี้แม่หมอบ๊ายบายนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆที่เลือก deck ที่ 3 นะคะ พลังงานหมายเลข 5 ในหัวข้อสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ต้องการแนะนำอะไรกับคุณในเรื่องของความรักนะคะ แม่หมอขออนุญาตเปิดพลังงานของ พระพิฆเนศก่อนนะคะเพื่อนๆเนาะค่อยจะเปิดพลังงาน ไพ่ของทารอตต่อไปนะคะ พลังงานขององค์พระพิฆเนศต้องการแนะนำอะไรกับเพื่อนๆกลุ่มนี้นะคะ คุณได้ไพ่ของ หมายเลข 5 Energetics Movement นะคะเพื่อนๆนะหมายเลข 5 เขาบอกว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้นะมันเป็นความสัมพันธ์ที่ จริงๆแล้วมันมีความกลมกลืนนะ มันมีความที่ สมบูรณ์แบบนะคะในเรื่องของความรักนะสำหรับเพื่อนๆกลุ่มนี้นะคะเขาบอกว่า ถ้าคุณเข้าใจปรับตัวเข้าหาซึ่งกันและกันเนี่ยความรักของคุณเนี่ยมันจะดีมากๆสำหรับเพื่อนๆที่เลือกพลังงาน หมายเลข 5 นะคะกลุ่มนี้นะ สำหรับ Energetic Movement มันเป็นเหมือนการที่คุณจะคบกันเนี่ยนะการที่จะก้าวไปข้างหน้าด้วยกันนะ เขาบอกว่ามันมีทักษะหลายๆอย่างที่ต้องเรียนรู้ที่คุณกับเขาต้องใช้ชีวิตร่วมกันนะคะอย่าหยุดนิ่งนะให้ไปสู่จุดมุ่งหมายเป้าหมายนะสิ่งที่คุณคาดหวังไว้ในเรื่องของความรักอย่ายอมแพ้นะคะเพื่อนๆเนาะ ต้องอาศัยการปรับตัวเข้าหากันและกันนะคะแม่หมอคิดว่านะขอดูใบต่อไป สิ่งศักดิ์สิทธิ์ต้องการแนะนำว่าพลังงานหมายเลขที่ 30นะคะเพื่อนนะหมายเลขที่ 30นะคะบ่งบอกว่า ไพ่ใบนี้ priority นะคะเนาะสิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาบอกว่าความรักนะ ดวงของคุณเนี่ยจริงๆแล้วความรักเนี่ยมันต้องมีคนจัดหาให้นะหรือคู่ที่ดีของคุณเนี่ยจะเจอกันเขาเรียกว่าเจอปุ๊บ spark ปั๊บนะโดยที่อย่างบางท่านยังไม่ได้ต้องศึกษาดูใจกันนานนะคะมีคนติดต่อให้มีคนจัดหาให้นะแล้วก็เจอปุ๊บ spark ปั๊บแล้วมันไปด้วยกันได้ดีนะคะขอดูใบสุดท้ายนะคะเพื่อนๆเนาะแทน ใบนี้ หมายเลขที่28เป็นภาพของ งวงช้างนะคะเพื่อนๆเนาะ perseverance นะคะนะ perseverance ตัวนี้หมายถึง ความยากลำบากอย่างไรก็แล้วแต่ถ้าเกิดขึ้นนะมันเหมือนช้านะคะบางท่านมีครอบครัวช้าแต่งงานช้าเจอคนรักที่แท้จริงช้านะคะมันมีปัญหาและอุปสรรคมากมายในชีวิตบางท่านเจอแล้วแต่ไม่สมหวังปัญหามันเยอะนะ โดยที่บางท่านนะคะนะ คุณต้องใช้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์วัดใจคนในเรื่องของความรักนะเขาบอกว่าอุปสรรคปัญหาใดๆ ที่คุณได้เจอในเรื่องของความรักสิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกว่า คุณต้องแก้ไขนะคะรักจะต้องมี ข้อแลกเปลี่ยนหรือรักจะต้องมีแบบทดสอบนั่นเองนะสำหรับเพื่อนๆกลุ่มนี้นะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกว่าคนรักคู่ครองของคุณอาจจะเจอกันโดยมีคนจัดหาให้มีผู้ใหญ่จัดหาให้มีเพื่อนติดต่อให้นะคะแต่ว่าความรักครั้งนี้เจอปุ๊บ spark ปั๊บนะสิ่งศักดิ์สิทธิ์แนะนำนะคุณอาจจะเจอคนรัก ในเร็วๆนี้นะคะเพื่อนๆเนาะนั่นแหละประมาณนี้นะคะเพื่อนๆนะขอดูซิว่าไพ่จาก ทารอตนะคะนะ ต้องการแนะนำอะไรกับเพื่อนๆเพิ่มเติมนะคะ นะไพ่จากทารอตต้องการแนะนำอะไรกับเพื่อนๆเพิ่มเติมนะคะ คุณได้ไพ่ของ The World ตามด้วยไพ่ของ Ace of Wands 8 ดาบ ไพ่ของ Page of Pentacles เด็กหนุ่มถือเหรียญตามด้วยไพ่ของ Knight of Cups อัศวินผู้ถือถ้วย ต้องบอกว่าเพื่อนๆที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้นะคะความรักของคุณนะพลังงานหน้าไพ่แนะนำว่า คนคนนี้นะคะอาจจะอยู่ในกลุ่มของชาวธาตุดินนะหรืออยู่ในกลุ่มของพฤษภกันมังกรนะคะนะราศีพฤษภราศีกันราศีมังกรนะคะหรือเป็นชาวธาตุลมนะคะเมถุนตุลกุมได้ชาวธาตุน้ำก็ได้เมนกรกฎพิจิกนะคะคนคนนี้เขาเป็นคนที่รู้จักประมาณตัวตนอยู่ในขอบเขตนะถ้าเขาเคยทำอะไรไม่ดีเขาจะกลับมาอยู่ในจุดเริ่มต้นใหม่ได้เสมอถ้าทำอะไรไม่ดีไปอยู่ในจุดต่ำสุดและผลสุดท้ายเขาคิดได้เขากลับตัวเขาก็มาสร้างตัวเองทำให้มีกินให้ร่ำรวย หรือว่าทำให้ความรักได้สมหวังได้นะคะ ปัจจุบันนี้เขาอาจจะอยู่ในความทุกข์นะ คนคนนี้ถ้าเกิดเป็นคนที่มีประเด็นกับคุณเขาก็อยู่ในความทุกข์ แต่ถ้าเป็นคนที่ไม่มีประเด็นเขาอาจจะผ่านความทุกข์จากความรักหนักหนาสาหัสมาพอสมควรนะ แต่พอมาเจอคุณเนี่ยมันคนที่ถูกใจอ่ะ ถูกใจก็อยากจะมาหยิบยื่นสิ่งดีๆให้แก่คุณ ถ้าเป็นคนรักที่เรียกว่าคบกันมาเนิ่นนานนะคะ เขายังถือคุณไว้ในมือ แต่ว่าตัวตนคุณกับเขาเนี่ยมันเหมือนถูกทิ่มแทงถึง8ดาบ แล้วก็มันขยับเขยื้อนไปไหนไม่ได้นะ มันมืด8ด้านในเรื่องของความรักนะคะนะ ขอดูซิว่าไพ่จากพลังงาน Whisper of Love ต้องการแนะนำอะไรเพิ่มเติมกับเพื่อนๆกลุ่มนี้นะคะนะ Whisper of Love ใบแรก เขาบอกว่าหมายเลขที่ 32 นะคะ ไพ่หมายเลขที่ 32 ของ Whisper of Love นะคะเพื่อนๆนะ เขาบอกว่าจริงๆแล้วชีวิตคุณกับคนรัก นะคะนะ มันเป็นเสมือนว่า รูปแบบความสัมพันธ์เนี้ย มันต้องสร้างขึ้นมาเพื่อนๆนะ สร้างขึ้นมาว่าเราจะเอารูปแบบไหนนะคะ เราอยากได้คนแบบไหนมาในชีวิต เราพอดเรื่องขึ้นมานะคะเพื่อนนะ ถ้ามันไม่ได้อย่างที่เราคิดเราก็ไม่เอานะ สามารถทำได้นะคะ พอดเรื่องรูปราว พอด แฟน คนที่เราอยากได้ให้เขามีลักษณะแบบนี้แบบนี้ ถึงมันจะไม่ได้ดีทุกอย่าง แต่เราสามารถกำหนดได้นะคะเพื่อนๆเนาะ และใบต่อไป หมายเลขที่ 6 นะคะเพื่อนๆนะ หมายเลขที่ 6 นะคะ ไพ่ของ Whisper of Love นะ ความรักครั้งนี้ แม่หมอคิดว่านะคะ ดวงชะตาชีวิตของคุณนะ Be Express Love นะคะ ไพ่ใบนี้นะ แสดงออกเพื่อความรักนะคะ แสดงออกความรักเพื่อให้ได้ความรัก ต้องบอกแบบนี้ค่อนข้างพูดสับสนนะคะเพื่อนเนาะ เรารักใครให้แสดงออก เราจะได้มาซึ่งความรักนั้นนะคะเนาะ โลกทั้งใบอยู่ในมือคุณแล้วนะคะเพื่อนๆนะ ใบสุดท้าย Your Art Limited นะคะ ใบสุดท้ายสุดยอดนะคะเพื่อนๆเนาะ เขาบอกว่าคุณเป็นคนเก่ง คุณเป็นคนเจ๋ง คุณเป็นคนมีความสามารถนะ คุณอยากได้สิ่งใดกำหนด pattern ออกมาเลยนะ คุณมีแบบฟอร์ม มีรูปแบบ วางแบบไว้ว่าอยากได้ใครเข้ามาในชีวิต อยากได้คนแบบไหนเข้ามาในชีวิต คุณจะได้สิ่งนั้นนะคะ แม่หมอดีใจด้วยนะ สำหรับสิ่งศักดิ์สิทธิ์แนะนำคุณเพียงเท่านี้นะคะ คลิปนี้ บางครั้งแม่หมอไม่มีเวลาอัดคลิปก็ขออภัยด้วยนะคะเพื่อนๆเนาะ บางทีก็เป็นคลิปสั้นๆหรือว่าพลังงานจากตัวเลขนะคะ ที่แม่หมอชอบนะค้นหาชอบอะไรศึกษาหลายๆงาน แต่ก็ยังไม่เก่งในหลายๆ งานนะคะเพื่อนแต่ชอบศึกษาวันวันหนึ่งสมองแม่หมอคิดแต่ในเรื่องของงานนะค่อนข้างจะคิดมากคิดเยอะพอสมควรสำหรับตัวตนของแม่หมอนะบางทีคิดว่าตัวตนยังหาตัวตนของตัวเองไม่ได้หรือเปล่าแต่ก็สนุกในหลายๆงานนะคะวันนี้แม่หมอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ต้องขอบคุณทุกการกดไลค์กด Subscribe แล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดต่อมาดูดวงผ่านช่องทาง Facebook by ปณิชาด้วยนะคะแม่หมอยังไม่มีช่องไลน์เนาะ ถ้าแม่หมอพร้อมที่จะดูดวงเต็มตัวจริงๆหรือว่าตัดภาระปัญหาในงานต่างๆให้ลดน้อยลงนะ กระทำเพียง1งานหรือ2งานเท่านั้นตอนนี้แม่หมอทำหลายงานมากๆก็เลยค่อนข้างจะสับสนแล้วก็เวลาไม่ได้จริงๆก็ต้องขออภัยด้วยนะคะเพื่อนๆเนาะ ก็ จะมีไลน์ให้นะคะขึ้นที่หน้าจอหลักให้แต่ตอนนี้ยังไม่มีเนาะติดต่อดูดวงส่วนตัวผ่านช่องทาง Facebook by ปณิชาไปก่อนนะคะเพื่อนๆเนาะวันนี้แม่หมอบ๊ายบายนะคะพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ